เนมิราชชาดก ความตั้งใจมั่นคงแห่งธรรม สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวอันทรงคุณค่าจากทศชาติชาดก ชาติที่สี่ นั่นคือ เนมิราชชาดก หรือเรื่องราวของพระเนมิราช ผู้ทรงบำเพ็ญอธิษฐานบารมีอันยิ่งใหญ่ อธิษฐานบารมีคืออะไร คือการตั้งใจอย่างแน่วแน่ในการทำความดี ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคใด ๆ ก็ตาม เมื่อตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้ว ก็จะพยายามทำให้สำเร็จให้จงได้ เรื่องราวของพระเนมิราชนี้ เป็นแบบอย่างที่ชัดเจนของคำว่า ยอมตายไม่ยอมเปลี่ยนใจ ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญที่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ทรงบำเพ็ญ และเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เราสามารถรักษาความตั้งใจในการทำความดีได้อย่างมั่นคงครับ พรหมโพธิสัตว์ จุติเพื่อสืบวงบรรพชิต เรื่องราวของพระเนมิราชเริ่มต้นขึ้นในอดีตกาล เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงบังเกิดเป็นกษัตริย์ผู้ครองมิถิลานคร พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม จนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นพระเกศางอกเพียงเส้นเดียวบนพระเศียร เพียงเส้นผมขาวเส้นเดียวนี้เอง ได้จุดประกายให้พระองค์ทรงตระหนักถึงความไม่เที่ยงของสังขาร และทรงเห็นว่าความตายได้คืบคลานเข้ามาใกล้ทุกขณะ พระองค์จึงตัดสินใจเสด็จออกผนวดเป็นฤาษี และในขณะนั้นเอง พระองค์ได้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ว่า ขอให้ราชตระกูลของเราสืบทอดเชื้อสายแห่งวงบรรพชิตเช่นนี้ตลอดไป เมื่อพระองค์สวรรคตแล้ว ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก ลูกหลานของพระองค์ก็ยังคงสืบทอดประเพณีการออกผนวดตามรอยพระองค์ มาอย่างต่อเนื่องยาวนานถึง แปดหมื่นสี่พัน พระองค์ ต่อมาพระโพธิสัตว์ ผู้ประทับอยู่ในพรหมโลก ทรงตรวจดูด้วยฌานสมาบัติ และพบว่ากษัตริย์พระองค์ต่อไปที่จะขึ้นครองราชย์นั้น จะไม่สามารถรักษาประเพณีการสืบทอดวงบรรพชิตนี้ไว้ได้ ด้วยความห่วงใยในพระพุทธศาสนา และเพื่อรักษาอธิษฐานบารมีที่ทรงตั้งไว้ พระองค์จึงตัดสินใจละทิ้งความสุขสบายในพรหมโลก และจุติลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ในนามของเนมิราชกุมาร เพื่อสืบทอดวงบรรพชิตตามที่ทรงเคยอธิษฐานไว้ พระเนมิราช ผู้ที่เป็นที่รักของมนุษย์และเทวา เมื่อพระราชบิดาของพระเนมิราชเสด็จออกผนวดตามราชประเพณี พระเนมิราชก็ได้ทรงขึ้นครองราชแทน พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม และทรงชักชวนราษฎรให้หมั่นสั่งสมบุญกุศลอยู่เสมอ ด้วยพระบารมีของพระองค์ทำให้บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นตลอดมา ด้วยเหตุนี้เมื่อชาวเมืองมิถิลานครถึงแก่กรรม ก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นจำนวนมาก ทำให้พระเจ้าเนมิราชทรงเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดา โดยเฉพาะเหล่าเทวดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ต่างก็ปรารถนาที่จะได้ฟังธรรมจากพระเจ้าเนมิราช ท้าวสักกะหรือพระอินทร์จึงทรงมาตลีสารถีคู่พระทัยของพระองค์ ให้นำเทวรถมารับอัญเชิญพระเจ้าเนมิราช เสด็จไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อทรงแสดงธรรมณสุธรรมาเทวสภา อันเป็นที่ประชุมของเหล่าทวยเทพ ท่องนรกสวรรค์ ยืนยันผลบุญและบาป ก่อนที่มาตลีสารถีจะนำเสด็จพระเจ้าเนมิราชไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาตลีได้นำเสด็จพระองค์ไปทอดพระเนตรอบายภูมิหรือนรกซะก่อน ที่นั่นพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกที่กำลังถูกทรมานอย่างแสนสาหัส ด้วยผลกรรมที่เคยทำไว้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ภาพเหล่านั้นเป็นเครื่องยืนยันถึงผลของบาปกรรมที่น่าพึงผวา จากนั้นมาตลีสารถีก็ได้นำเสด็จพระเจ้าเนมิราชไปยังสวรรค์ พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นวิมานอันงดงาม และสมบัติทิพย์ของเหล่าเทวดา ซึ่งล้วนเกิดจากบุญกุศลที่เคยสั่งสมไว้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ภาพเหล่านั้นเป็นเครื่องยืนยันถึงผลของบุญกรรมที่น่าชื่นชม เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงแสดงธรรมแก่เหล่าเทวดาแล้ว พระองค์ได้นำเรื่องราวต่างๆ ที่ทรงพบเห็นทั้งในนรกและสวรรค์ กลับมาเล่าให้มนุษย์ฟัง เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักรู้ถึงผลของบุญและบาปว่ามีอยู่จริง และควรที่จะละเว้นความชั่ว มันทำความดี ต่อมาเมื่อพระเจ้าเนมิราชทรงมีพระเกศางอกเพียงเส้นเดียวอีกครั้ง พระองค์ก็ทรงตัดสินใจเสด็จออกผนวด และเป็นกษัตริย์พระองค์สุดท้ายที่สืบต่อราชประเพณีการออกผนวดนี้ เมื่อสิ้นพระชน พระองค์ก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกดังเดิม เรื่องราวของเนมิราชชาดกนี้ สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของอธิษฐานบารมี ความตั้งใจมั่นคงในการทำความดี และการตระหนักรู้ถึงผลของบุญและบาป ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสุขความเจริญที่แท้จริง